สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกับแม่หนุ่ยทางช่องยายแหลมลำเพลิน Official จ้า มาแล้ว มาแล้วพี่น้องจ้า มาพร้อมกับแดดเปรี้ยงเปรี้ยง 38 39 องศา ตายตายตาย ยายหนุ่ยเอ้ย ตายบัดนี้ละเจ้า บ่ตายมื้อนี้ถือว่าเจ้าเก่งเติบแท้ๆ เหงื่อไหลไคลย้อยพี่น้อง ทีมบ่หลับบ่นอนเพิ่นก็พอได้พิกัด พอได้สถานที่ เพิ่นก็ลงมือเลย ต่างเลือดตนกันเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย ฮ้อนก็ฮ้อน ฮ่มก็อยู่ไกลๆ พู้น มื้อนี้พี่น้อง พบพ้อพี่น้องทางบ้านกอกเนาะค่ะ มาเยือนถิ่นปลาลูกคอกอีกครั้ง สำหรับทีมงานเฮา ห่างหายไปโดนเติบ ไปเดินสายทางอื่น มีโอกาสกลับคืนมาเยือนถิ่นปลาลูกคอกอีกเทื่อหนึ่ง เฮาคงสิอยู่ศรีสะเกษอีกหลายมื้ออยู่ค่ะพี่น้อง เพราะว่าเดือนนี้ทั้งเดือน เกือบทั้งเดือนน่ะ ทีมงานเฮาสิทำการแสดงอยู่แถวๆ ศรีสะเกษเนาะพี่น้อง แต่ว่ารถเพิ่นมาหยัง เพิ่นเปิดไฟวาบวาบ เปิดไซเรนวาบวาบอยู่เพิ่น มีเหตุอันใดหรือ หรือว่าเพิ่นสิมาเคลียร์อันใด ก็เป็นหน้าที่ของเพิ่นเนาะพี่น้อง แดดฮ้อนอีหลีพี่น้อง สถานที่ก็อยู่ท่งไฮ่ท่งนาจ้า ปลาลูกคอกก็คงสิเมือบ้าน อุ๋งอิ๋งก็เมือบ้าน แม่หนุ่ยก็ขอแสดงความยินดีกับบอสด้วยเด้อ ที่ได้รับรางวัลอันทรงเกียรติ มื้อนี้บอสก็บินเข้ากรุงเทพฯแบบด่วนๆ เพื่อสิไปรับรางวัล แม่หนุ่ยแสดงความยินดีกับบอสผ่านช่องก็แล้วกันเนาะค่ะ ช่องยูทูบยายแหลมลำเพลิน Official ล่ะ ขอแสดงความดีใจกับบอสด้วย โอ้ย ต้นจวงไปหยังมานะ แน่ เมื่อคืนได้ยินข่าวว่าได้ทิปหลายแถมมาเลี้ยงข้าวแม่ดู 120 ใหญ่ติ แต่หัวค่ำนำพอหยุดก็ได้แล้ว เจ้าหน้าที่เข้ามาทำไม
มานี่ไง มาตรวจใบรับรองไงว่าเขาให้ลงถูกต้องไหม
ถูกต้องไหมล่ะ
ไม่
ไม่ได้ขอเลยใช่ไหม หรือ
เวทีกลับบ้านเลย
บ่แม่นเด้อพี่น้อง นางสามเว้าเล่นซื่อๆ เขาต้องเคลียร์แล้วล่ะ เขาค่อยกล้าให้เฮามาลง ถามเพิ่นดู เจ้าเข้ามาหยังเจ้าหน้าที่
เป็นงานวิกเหรอ
ฮะ
เป็นงานวิกเหรอ
งานวิกกันแหละ งานแม่ค้า
เจ้าภาพเหรอ
อ้าว ก็เจ้าภาพเลย งานนั่นเนี่ยแหม งานแม่ค้าแหม พี่น้องเอ้ย เบิ่งในแดดเนี่ย 38 39 องศา ในวัดเล่นบ่ได้ สถานที่คับแคบแฮง
อุ้ย
ฮะ
นี่ว่าในวัดแคบเถอะ
แคบ เพิ่นตั้งของไปกระจายไปเบิดแหม
ตั้งหมอลำไปสองคณะหมดเด้อข่อยว่า
เอ้ย บ่ มันเป็นที่ที่ไม่บาลานซ์กันแหม
นี่หม่องบ้านล้มเลยวงหนึ่ง พูน
หมอลำซิ่งแม่นแล้ว
เดินประตูโขงอีกวงหนึ่ง
หมอลำซิ่งแม่นแล้ว ไปแล้ว พี่หลวดไปแล้ว พูนไปแล้วพี่ เคลียร์แล้วล่ะบ่พี่ ไปแล้วเพิ่น เพิ่นก็มาปฏิบัติหน้าที่ของเพิ่น ตรวจความเรียบร้อยธรรมดา ปฏิบัติหน้าที่ของเพิ่น สาดก็เริ่มทยอยมาแล้วเด้อพี่น้อง โอ้ย ลูกเต้าจักไปอยู่จั่งใด ลงเด้อรถเด้อลูกเอ้ย ใจขาดเด้อลูกเอ้ย อยู่เทิงรถบัสพุ้น ลงเด้อ ลงเด้อ พ่อใหญ่หวังกับยายดูกพุ้น เห็นพ่อไว้ๆ พุ้น เห็นบ่พี่น้อง พุ้นพ่อใหญ่หวัง ลาวว่าลาวสิซื้อแอร์ส่วนโต ลาวซื้อไปบุ มันลงพื้นตัวนั้น น้ำหนักมันเยอะ มันลงพื้น ถ้าปวดส้นน่องนะ
ไปแล้วมากินต้มกันเถอะ
<laughs> บ่ย่างเด้อพี่น้อง แดดฮ้อนปานนี้บ่ย่างเด้อ ลืมน้ำหยังไว้ น้ำเปล่าหรือน้ำอัดลม บ่เป็นหยังดอกน้ำเปล่า ถ้าน้ำอัดลมแม่สิย่างไปเอา ฮะ คุณนายยายดูกแล้วย่างไปซื้อน้ำแข็ง โอ้ ได้ใส่กระสอบพายมา เขามีหยังให้เฮาบ่เนี่ย มีหยัง
เขาเจ้าว่าหมู 50 โล ข้าว 5 สอบ
สิแบ่งผู้ละขีดเลย ถ้าหมู 50 โลไปปิ้งกินไขมันโลด ออกจากนี่มื้ออื่นเฮาก็ไปอุทุมพรพิสัยมื้ออื่นน่ะ วนเวียนอยู่แถวนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง บ่หากินไกลดอก โอ้ ตำบักหุ่งคือสิเผ็ดแท้ โอ้ย โอ้ย เบิ่งเลียดตนทีมบ่หลับบ่นอนเนาะพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นทรหดอีหลีทีมนี่ ทำงานสุดยอดเลย ไหนไหน ตำมะละกอมาให้แม่ โชว์ให้แม่หน่อย เอามะละกอมา
อร่อยมากเลย
ต้นจวง ต้นจวงเขากินอย่างนี้เหรอ
อร่อยมากเลย
ฮะ
คิดอยากเฉย
คิดอยาก โอ้ย เงินไปใส่เบิด เทิงกางเต็นท์ เทิงเฮ็ดขน เทิงเป็นต้นจวง มื้อคืนเพิ่นรับทิปบักหลายเพิ่นนะ ตื่นเช้ามาแม่ แม่ ป๊าด หนูออกฉากหนูได้บักหลายหนึ่งเพิ่นว่า
120
ได้เงิน 1,200 เพิ่นว่า โอ้ เพิ่นเป็นซุปตาร์แล้วเดี๋ยวนี้
120
กินตำบักหุ่ง เห็นบ่ในโทรศัพท์ เห็นจอตำบักหุ่งบ่ เห็นแต่คน
โอ้ย มามืดอะ
โอ้ ผู้ลางคนก็ย่างพู้นไปซื้อน้ำแข็งฮอดไสก็ใส่กระสอบไปเอา ฮะ ว้าว
เอ้า เขาก็กันตายตัวมันไกลเนาะ คันบ่มีน้ำนี่ตายเด้ ก็ต้องห่อน้ำไปพร้อม พู้นแม่ พู้น
ไกลว่า
พู้น พู้น
เอาอันกล้องส่องให้พี่น้องเบิ่งว่าพ่อใหญ่หวังอยู่พู้นหรอก
ผู้ใดหม่องอยู่แม่ น้ำบักโอ่งแม่
เดี๋ยวนะ พี่น้องเอ้ย บ่ย่างไปถ่ายไผดอกเด้อ หมกแก้วบ่
เออ แซ่บๆ ไปต่อยลงกินแล้ว
บักม่วงแก้วบ่
เออ
บอกโอต่อยมาให้ฉันในเด้อ หน่วยเฮิมนะ
โอเค
เพราะว่าหน่วยดิบบ่กินส้ม
สิบ่ด่าข่อยติ
ฟ้าลั่นอยู่
โอ้ เจ้าของเพิ่นบ่อยู่ดอก ขอพ่อใหญ่แจ้งก็ได้
ฟ้าลั่นอยู่เทิงรถข่อยมันสาม
โอ้ย
มันบ่แซ่บฟ้าลั่น
อันนี้มันสุก
บักม่วงแก้วมันเฮิมมันแซ่บเด้อ โอ้ แต่ข่อยแนมระยะทางแล้วข่อยคือสิบ่ฮอดดอกคือ
ห้องน้ำอยู่พุ่น ห้องนอนอยู่พุ่น ไปห้องน้ำอยู่พุ่น ห้องนอนอยู่พุ่น
อันคันแท้ก็บ่มี มื้อแลงเฮาเฮ็ดจั่งใดนี่
พ่อใหญ่หวังว่า เจ้าก็เอากางแจ้งเลยเพียง โอ้ย พ่อใหญ่คู่บังจะคู่ก็บ่มี
เออ อันนั้นเป็นหนองน้ำบ่นั่น
แม่นแม่น เป็นหนองน้ำ อันนั้นแห่งสามหนอง ตัวหม่องข่อยอยู่นั่น เป็นสามหนอง
เออ บ่กล้าลงสุ่มสี่สุ่มห้า ย้านอีปิง
โอ้ย น้ำบ่เป็นตาอาบ น้ำขี้ตม
โอ้ย น้ำแถวนี้เป็นน้ำแดงๆ บ่
บ่ มันเป็นขี้ตมแหม มัน
น้ำน้อย น้ำหน้าแล้งจังซี่ล่ะพี่น้อง ถามอ้ายตำรวจว่าอ้ายตำรวจมาหยัง โอ้ย ฮ้อนพี่น้องจ้า โอ้ย โอ้ย แต่ละมื้อ แต่รอดแต่ละมื้อเนาะพี่น้องเนาะ เอาชีวิตรอดรอดไปมื้อมื้อหนึ่ง แอดมินก็ทำงานละพุ่น ฮะ
มันมุมมืด
เออ <laughs> มุมมือนี่ก็ว่าแม่นรอดแล้ว รุ่นมื้ออื่นอีก บาด แดดเดือน 5 เนาะพี่น้อง ผู้อยู่ห้องแอร์ก็สิไคอยู่เด้ พวกแม่นุ่ยก็แอร์คือกัน แอร์กี่ จ่งไว้จักไม้แหน่เด้อ บ่จ่งให้แม่น สิจ่งให้ไผ
จ่งบ่จ่งก็ไก่ล่ะตั๊ว
เอามื้อวานคือแซ่บแท้ ไก่หยัง
ไก่หมุน
ไก่หมุนบ่ ชอบจังรสชาติหวานๆ แบบนั้น
หวาน
โอเล่ว่าอันแม่ไก่ไผผมกินเบิดละเดียวหั่น โอกินเบิดแล้วของไอ้สามซั่นดอก บ่สนละ โอเมียนแล้วว่าซั่น
มามาแล้ว
ใส่ ใส่ต้นจวงใส่ ตาดีแท้ เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน พาพี่พาน้องเบิ่งสถานที่มื้อนี้ว่า โล่งโจ้งส่ำใด โล่งโจ้งโล่งแจ้งส่ำใด พ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณสำหรับการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจ เบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์ ผู้ใดบ่ทันติดตามฝากกดติดตามทางช่องยายแหลมลำเพลิน Official จ้า สำบายดีค่ะ